การฝึกซ้อมพิธีเทศน์ทำขวัญนาคตอนที่ 1 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทาสีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพพุติงยันติตัสมา สีรังวิโส ทะเย ภริตวานเมตังสเมตาภทันตา อาวิคิตตจิตตาภริตังพนันตุ สักเคกาเมจารูเป คิริสิขะรัตเตจันตริเค วิมา เน ทีเปรัตเถจะคาเมตารุวะ นะคะหะเน เคหะ วัตุมหิเคเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะลาถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ขอเชิญปี่พาทย์บรรเลงเพลงสาธุการ ณ บัดนี้ การประกอบพิธีเทศน์ทำขวัญนาค ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ขออัญเชิญเทพยดาอารักษ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษา พื้นแผ่นดินพสุธา ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ จงร่วมกันเป็นสักขีพยาน ในงานพิธีเทศน์ทำขวัญนาค ให้ผ่านพ้นไปได้โดยสวัสดี มีชัยมงคลด้วยเทอญ ประนมหัตถ์นมัสการ เออ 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 เอย ขึ้นเหนือเศียร ต่างธูปเทียน เอย ไหว้คุณครู เออ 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 เอย ขึ้นบูชา สาธุ อิติ อะระหัง สุคะโต พุทธสโร ขอพรหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อโต หลวงพ่อเคลือบ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธคุณัง พระธรรมคุณัง พระสังฆคุณัง พระพุทธชินสีห์ พระพุทธชินราช พระธาตุจุฬามณี พระศรีสรรเพชญ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เอย จะขอเคารพคุณ เออ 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 เอ่ยบิดรมารดาเนอ ที่ได้เลี้ยงดู เอ่ยลูกมา เอ่ยจนโต ใหญ่ ขอนอบน้อมจบนิ้ววางคิ้ววันทา บุพการีที่มีพระคุณในโลกหล้า ทั้งแผ่นฟ้ามหาสมุทร ทั้งบิดรและมารดา ผู้ ให้เลือดเนื้อวิญญาณและลมหายใจ จะ ขอเคารพ คุณนะ พระรัตนตรัยเนยที่ได้คุ้มครอง ประเทศไทย ได้ร่มเย็น ขอบูชาพระรัตนตรัย ที่เป็นที่พึ่งระลึกแด่ทั้งหญิงทั้งชายทุกคนทุกท่าน ขอวอนเทวา ทั่วทุกทิศนะ ขอเชิญเทวา ทั่วทุกทิศนะ มาสิงสถิตนะ ในอภิธี นะ จะเทศธรรมขวัญนะ ในวันนี้ข้าพเจ้าจะทำขวัญละ ในวันนี้ขออย่าได้มี ซึ่งโพยภัย นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ติ ขอความสุข ความสมบูรณ์ ความเจริญงอกงามในธรรม จงบังเกิดแด่ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอแสดงความ ปลื้มปิติดีใจกับโยมพ่อโยมแม่เจ้านาค ที่ การรอคอย มากว่า 20 ปี ได้สิ้นสุดลง ด้วยความศรัทธา ความร่วมไม้ร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจ ถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆก็ผ่านไปได้ด้วยดี และที่สำคัญก็ขอขอบใจนะ ชื่นใจ ที่เห็นเจ้านาคทำหน้าที่ของลูกผู้ชายนะอย่างเต็มกำลัง การบวชนะเจ้านาคนะ การบวชนี้รู้ไหมว่า เจ้านาคบวชเพื่ออะไร เหตุผลก็จะมีอยู่ 2-3 อย่างนะก็จะหยิบยกชี้แจงแถลงไขให้ฟังว่าการบวชนี้ เขาบวชเพื่ออะไร ฟังไว้นะนาคนะ ประการที่หนึ่งคือ บวชเพื่อสนองคุณบิดามารดา หรือถ้าเรียกกันเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ บวชเพื่อทดแทนค่าน้ำนม ทดแทนคุณบิดามารดา แทนคุณแม่ที่ให้กำเนิดแล้วก็เลี้ยงเจ้านาคมา อันนี้คือประการที่หนึ่ง ส่วนประการที่สองก็คือ บวชเพื่อสืบทอด ต่ออายุพระศาสนาให้ยืนยาวต่อไปนะถึงแม้ตัวนาคจะบวช5 วัน 7 วัน 1 เดือนหรือ 1 พรรษาก็ตาม นาคก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายนะ ได้สืบทอดพระศาสนา ได้รักษาประเพณีของชาวพุทธนะ เช่นการบวช แล้วก็ทำให้พ่อนาคได้รู้ว่าการบวชนี้มันดีอย่างไร แล้วก็สึกขาลาเพศออกไปก็ได้นำข้อคิดเหล่านี้ไปทำให้มันเจริญรุ่งเรืองในชีวิตการงาน ส่วนข้อที่3ก็คือบวชเพื่อตัวของพ่อนาคเอง ยกตัวอย่างอย่างเช่นก่อนบวชพ่อนาคตอนที่เป็นฆราวาสเนาะก็อาจจะตื่น 2 โมงเช้า 3 โมงเช้าหรือแม้แต่ 4-5 โมงเช้า แต่ถ้าเกิดว่าพ่อนาคได้บวชแล้ว ตื่นแบบนี้ก็คงจะไม่ได้ อย่างน้อยๆบวชเป็นพระสงฆ์องค์พระเจ้าแล้วก็ต้องตื่นอย่างน้อยตี 4 ตื่นมาทำไมตีสี่ ตื่นมาก็เพื่อทำธุระ นะ ส่วนตัวให้เรียบร้อย แล้วก็ เตรียมตัวบิณฑบาต บิณฑบาตโปรดญาติโยมนะ รอให้โยมพ่อโยมแม่ได้ใส่บาตรนะ โยมพ่อโยมแม่ก็จะได้เกาะชายผ้าเหลือง จาก เจ้านาคนะ ไม่ใช่ว่า บวชแล้ว ไม่ใช่ว่า บาตรไม่บินกินไม่ล้างอะไรไม่ทำซักอย่าง วันๆอยู่แต่ อยู่ในสังคมก้มหน้าเล่นแต่เกมไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ถ้าบวชแบบนี้นะนาคนะ บวชแบบนี้แทนที่จะได้บุญกลับได้บาป คนที่จะอับอายก็คือโยมพ่อโยมแม่ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอาทั้งหลาย เพราะจะอับอายชาวบ้านชาวช่องเขาว่า ดูสิลูกตานั่นหลานตานี่ บวชแล้วมันยังทำตัวไม่ได้ดีเลย อันนี้คือประการสำคัญที่พ่อนาคต้องจำไว้นะ จริงๆแล้ว การบวชเนี่ย นะการบวชเนี่ย คำว่านาคเนี่ย หลายๆคนยังไม่รู้แม้แต่กระทั่งตัวเจ้านาคเลยยังไม่รู้ว่าคำว่านาคในความเป็นมาเป็นอย่างไร ประวัติ นะ ประวัติความเป็นมานั้นเป็นอย่างไรวันนี้ก็จะมาหยิบยกนะ หยิบยกเป็นประวัติของคำว่านาคหรือนามนาคให้ พ่อนาคได้รับรู้นะญาติโยมทั้งหลายได้รับฟัง ก็จะขอ เล่าเป็นแบบ พระนะคงไม่เล่าหยิบยกเป็นแบบทำนองลิเก อย่างนั้นมันเป็นของฆราวาสเขา จะ ขอ แสดงชี้แจงข้อความเรื่องนาคฝากนามพระศาสนา จึงเรียกเป็นชื่อนี่คือนาคา ชื่อนาคมีมาว่าเป็นอย่างไร จะขอเกริ่นกล่าวถึงท้าวสุกรี นาคาตนนี้มีจิตนาเลื่อมใส ตนอยากจะบวชเอ่ย ตนอยากจะบวชท่องสวดมนต์ไป ในตนอยาก จะใครบวชบรรพชาจึงลามเหสี ราชินีเมียรัก พี่ขอลาจากเป็นญาติศาสนา พอนางได้ฟังกันแสงโศกา แต่รู้ดีว่า สุดจะทัดทานรับบาทผ้าไตรเอ่ย เอ่ย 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 รับบาทผ้าไตรรับไว้ซ้ำ